สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ครับ สวัสดีแฟนเพจมิ้มล้อเหล็กครับ วันนี้วิ่งดินครับ ไม่ได้วิ่งเป็นโอ้โหหลายวันเลยครับ <laughs> ไม่มีงาน มีแต่งานเดียวครับ 2-3 งาน วันนี้เลยมาวิ่งดินครับ ไม่เยอะครับ ไม่เยอะ นิดๆหน่อยๆ วิ่งกัน3คันครับ ตักโดยแซมวิ่ง นี่ครับ ไม่ธรรมดาแล้วครับแซมวิ่ง <laughs> เริ่มเป็นมวยแล้วครับ สู้ๆกันไปครับ ทีมงานรถดำ ทุกทีมงานนะครับ เพราะว่างานหายากครับช่วงนี้ คนที่มีนายหน้าเก่งๆก็โชคดีไปครับ คนที่ไม่มีนายหน้าเก่งก็ <laughs> จอด อาทิเช่นทีมงาน6ล้อดำกรีนนี่ไม่มีนายหน้านะครับ ไม่ค่อยมีนายหน้า อาศัยว่าเล็มๆเก็บเล็กผสมน้อยครับ ทีมงานเล็กๆ แต่ถามว่าเรามีบ่อดินไม่มีครับ ดินเราเยอะเลย แต่ไม่มีที่ลงครับ ปัญหา ไปแล้วครับ สาวนัดดัมซิ่งครับ เสียเต้ยนี่ไปขับรถขนอ้อยครับ ขับ10ล้อ วันนี้ให้แฟนมาครับ ให้สาวนัดมา โอ้ เอาวัยรุ่น เห็นมาหาลูกพี่อื่นครับนี่ มาแล้ว วัยรุ่นกัมพูเชีย โอ้ มีของมาฝากด้วยเว้ย แน่นอนสุดๆเลย <laughs> นี่ครับ ไม่ธรรมดาครับวัยรุ่น ไม่มามือเปล่านะ มีน้ำใจวัยรุ่นมีน้ำใจครับ ว่าไงวัยรุ่น โอ้มีของฝากสวัสดีครับผม มีของฝากด้วย
เอาของฝากมาให้
เอามาขายหรือมาให้นี่
เอามาให้ครับ
โอ้คือดีเด้อ
แต่ถ้าจะขายก็ดีนะ ผมเดินตั้งไกลเลย
นี่
ถ้าพูดง่ายๆ2 กิโลได้นั่นนี่
ทำไมไม่โทรให้ไปรับ โอ
ไป้ที่ไหนครับเนี่ย
เทอยู่นี่แถวนี้แหละ แน่นอนจริงเลยวัยรุ่นมีของฝากด้วยครับ
บอกว่าให้สัก5 รถไม่ได้บอ
ฮะ
ไม่อื่นแกบอกว่าให้สัก5 รถไม่ได้นี่
เดี๋ยวได้แน่นอนแหละใจเย็น เขารีบป่ะ
ไม่แกรีบไงจะทำฟางไงเขามัวแต่ไปเอาฟางอยู่
ใช่ไหม
ครับจะเอาฟางมาเก็บมันไม่มีที่เก็บไง
อืม บอกให้แกขุดหลังบ้านแกไป เอาหน้าดินจะเอาสวยขนาดไหนมีหมดเลย
<laughs>
<laughs> ได้อยู่เดี๋ยวเอาไปให้ แต่มันไม่มีไม่เยอะมีแค่นี้เองนัดเขาไว้ด้วยไง มันจะหมดของเขาก่อนไง
วันนั้นเขาเอาดินนี้ไปให้ไง
ไหน
นี่นะดินนี้แหละครับ
ดินเหนียวนะ
แล้วทีนี้แกบอกว่าแกไม่เอา ผสมไง
อืม
บอกเลยไอเรา ผมเนี่ยเป็นคนไปบอกเลย
ใช่ไหม
ผมบอกแกบอกว่าเอาหน้าดินเด้อหน้าดินไม่เอาดินเหนียวเด้อ
อืม
ยังเอาดินเหนียวไปให้อีกไม่อื่นเลยไม่เอาเลย
<laughs>
ตัดเลย
ได้กี่เที่ยว
ได้4 เที่ยวแค่นั้นแหละ ทำเสร็จไปแล้วหลังนึงจะทำอีกหลังนึงอ่ะฟางเยอะ
อ๋อ
ไปเอามาจากร้อยเอ็ดนั่นน่ะ
ตาเหนียวครับกลับคืนสู่ทีมงานแล้วครับ หลังจาก ไปโลดแล่นในยุทธจักรสักพักหนึ่งครับ ต้นสังกัดไม่มีงานครับก็ต้องดิ้นรนกันไปครับ <laughs> ส่วนผมนี่ไปวิ่งกับคูโบต้าครับคูโบต้าของเสียวิทย์ ก็โอเคอยู่ครับแต่วันนี้ต้องเรียกตัวแซกผมเซอร์กลับคืนครับเพราะว่า ป๋าตุงออกงานครับก็ต้องมาช่วย วิ่งไม่ไกลครับวิ่ง3 คันครับ กำลังพอดี
โอ้โหพี่จะยื่นอะไรขนาดนั้น
<laughs>
ขยับเดินหน้ามาอีกก็ได้ ถ้าจะยื่นแบบนั้นน่ะ
ใช่ไหม มีไปสอนหน่อยสิ <laughs>
ขยับรถมาอีกวะถ้าจะยื่นอ่ะ อันนี้ทำงานบ้านเสร็จผมก็เลยมา
ใช่ไหม
ครับ
ทำอะไรบ้าง
<laughs>
ต้องไปให้ไปขับเองเนาะ
เออให้ไปขับเองวะ
เออไปไหม วัยรุ่น
ไม่ได้งานมันนี่ไง
ได้ลุง ได้ไหม
พอได้อยู่
เออเอาไปทำอะไรกินนี่
แล้วให้ยายอ่อม
อ๋อ ออมปู อร่อยครับออมปู
กินน้ำก่อนมาแล้วน้ำมา
ไหนครับ
กินน้ำก่อน
อ๋อ ช่วงรอรถเปล่า รถไม่มามั้งเขาติดงานกีฬา
หมดแล้ว
ติดงานกีฬามั้ง
หมดรถแล้ว
หมดแล้ว
ครับ
อ๋อ ตอนนี้ติดงานกีฬาครับรถขยะไม่เข้า
อันนี้รถไถรถคันนี้แรงเนาะถ้าไปใส่เทอร์โบนี่
โอ้โหไม่ต้องห่วงอ่ะ
แรงเลยนี่ สุดยอดเลยขนาดไม่ใส่นี่ยังแบบ
เดี๋ยวจัดเทอร์โบ สัก3 ลูกเลยแหละ
สี่ลูกเลย
4 ลูกเลย
ครับให้มันคู่กันครับ
โอ้โหวัยรุ่น
ถ้าสามลูกมันจะไม่คู่กันมันจะไม่
ใช่ไหม
balance กันนะเวลาวิ่งอ่ะ
เย้ รู้จัก balance ด้วย
มันต้องสี่ไปเลยสี่ลูกเอาให้แปลกประหลาดกว่าเขาเลยอ่ะ
นี่ ใส่ 4 ลูกเลยใช่ไหม
ครับสี่ลูก
โอ้ยลูกเดียวมีเงินใส่ก่อนเถอะวัยรุ่น
ลูกเดียวก็ปาไป20,000แล้วสี่ลูกก็เท่าไหร่ล่ะ
20,000ไม่อยู่หรอก20,000 กว่ากับ30,000นั่นแหละ ค่าช่างค่าอะไรด้วย
ก็หีปีด <laughs> ปิด <laughs> เออพี่เดแกไปวิ่งอะไร
อ่ะโอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับ ฝากเป็นกำลังใจครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ